อ่านะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เวลาที่ เวลาเที่ยงคืนยี่สิบสองนาทีนะครับก่อนที่จะนอนกันก็มาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับพูดคุยกันนิดหนึ่งก็ อ่าเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้นะครับก็คือพรบ กองอาสารักษาดินแดนสองสี่เก้าเจ็ดนะครับซึ่ง การพูดคุยอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายในส่วนของพรบแล้วก็เป็นการเจาะข้อสอบลงไปด้วยนะครับพรบกองอาสารักษาดินแดนนะครับจุดที่ออกจุดแรกได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ให้ไว้ณวันที่สิบกุมภาพันธ์สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ วันที่สิบกุมภาพันธ์ตรงนี้นะครับก็กลายไปเป็นหนึ่งข้อสอบนั่นก็คือวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนสองสี่เก้าเจ็ด มาตราสองพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปและจะ ใช้บังคับในท้องที่ใดให้ประกาศโดยพระราชกฤษฎีกาเพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้ก็เป็นข้อสอบได้หนึ่งข้อนะครับถามว่ากรณีที่ จะใช้บังคับพรบ กองอาสารักษาดินแดนนะครับในท้องที่ใดนะครับให้ดำเนินการโดยออกเป็นกฎหมายใดคำตอบก็คือออกเป็นพระราชกฤษฎีกา เป็นไปอีกหนึ่งข้อนะครับข้อสอบสองข้อแล้วต่อไปข้อที่สามเมื่อได้ประกาศ พระราชกฤษฎีกาให้ใช้พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับในท้องที่ใดบรรดากฎหมายกฎข้อบังคับอื่นซึ่งมีข้อความขัดแย้ง ต่อพระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับในท้องที่นั้นตรงนี้ไม่มีประเด็นสำหรับการออกข้อสอบ ต่อไปนะครับหมวดที่หนึ่งการจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน มาตราที่สี่ให้จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดนเป็นองค์กรเป็นองค์การขึ้นนะครับอยู่ในกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในมาตราที่สี่นี้ออกได้สองสามข้อนะครับข้อแรกก็คือ กองอาสารักษาดินแดนนะครับขึ้นอยู่กับหน่วยงานใดนะครับก็ตอบว่าขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย ต่อไปนะครับ ข้อที่สองกองอาสารักษาดินแดนนะครับมีฐานะตามข้อใดก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับเป็นนิติบุคคล ก็คือเป็นบุคคลที่กฎหมายมันสมมุติขึ้นให้มีสิทธิบางอย่างนะครับคล้ายกับบุคคลทั่วไปสามารถทำนิติกงนิติกรรมอะไรต่างๆได้นั่นเอง ต่อไปนะครับดูในมาตราที่ห้ากองอาสารักษาดินแดนแบ่งออกเป็นสองส่วน ตรงนี้ก็เป็นได้อีกหนึ่งคำถามนะครับว่าการจัดโครงสร้างของกองอาสารักษาดินแดนนั้นแบ่งออกเป็นกี่ส่วนอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนย่อยลงไปนะครับ ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งจำนวนไม่น้อยกว่าสิบคน นะครับและไม่เกิน ยี่สิบคนเพราะฉะนั้นก็คือสิบถึง ยี่สิบนั่นเองนะครับ คำถามว่าคณะกรรมการ กลางกองอาสารักษาดินแดนมีจำนวนกี่คนคำตอบก็คือมีสิบถึงยี่สิบ ต่อไปนะครับ คณะกรรมการ กลางกองอาสารักษาดินแดนมีใครเป็นประธานคำตอบก็คือมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประธาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองประธานโดยตำแหน่งส่วนกรรมการอื่นเลขาธิการรองเลขาธิการนั้นให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอน โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีตรงนี้ก็เป็นประเด็นคำถามได้ว่าการแต่งตั้งเลขาธิการและรองเลขาธิการใครเป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้ง เลขาธิการและรองเลขาธิการในคณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนคำตอบก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง คำถามนะครับที่สามารถที่จะใช้ในการถามได้เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะเตรียมตัวอ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะสอบนะครับเราพยายามทำแบบนี้นะครับเอาตัวบทมาแล้วก็กลั่นเป็นข้อสอบนะครับเราก็จะทำให้เราสอบได้เองนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบมศหรือในส่วนของการสอบปลัดอำเภอก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันข้อที่มาตราที่เจ็ดต่อนะครับว่าจะมีประเด็นออกข้อสอบอะไรอีกบ้าง มาตราที่เจ็ดก็บอกว่าคณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนมีอำนาจหน้าที่และจัด มีอำนาจ และหน้าที่จัดและดำเนินการ ดำเนินงานกองอาสารักษาดินแดนโดยทั่วไป ตามนโยบายและเทคนิคของสภาความมั่นคงแห่งชาติ หนึ่งนะครับถามว่าคณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนมีหน้าที่อะไร คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนก็จะมีหน้าที่ในการจัดและก็ดำเนินงาน กองอาสารักษาดินแดนนี่คือหนึ่งคำถาม ต่อไปนะครับคำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือคำถามว่าการจัดและการดำเนินงานของกองอาสารักษาดินแดนนั้นดำเนินการตามนโยบายและเทคนิคของหน่วยงานใดก็ตอบว่าหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การวางระเบียบข้อบังคับสำหรับกองอาสารักษาดินแดน นะครับในการจัดและก็การดำเนินงานกองอาสารักษาดินแดนและคณะกรรมการ กลางมีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งกำหนดวิธีการรับสมัคร วิธีการคัดเลือกและการให้ออกจากสมาชิก เพราะฉะนั้นนะครับกำหนดวิธีการได้มาแล้วก็การให้ออก นะครับ เราอย่าไปหลงนะครับวิธีการในการออกข้อสอบของเขาก็คือ อ่ารับสมัคร รับสมัครนี่มันไม่ใช่ของคณะกรรมการคณะกรรมการเพียงแค่กำหนด วิธีการในการรับ นะครับส่วนการรับสมัครนั้นมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสองกำหนดชั้นยศนะครับ สามกำหนดเหล่า สี่กำหนดหลักสูตรการอบรมและการฝึกอบรมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ดำเนินการ no นะครับ no ฝึกอบรม เพียงแค่กำหนดทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับตรงเนี้ย คำว่ากลางคำว่ากลางก็คือเป็นผู้กำหนดกรอบกำหนดแนวทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเจอข้อไหนแล้วนะครับก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนไม่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดมันไม่มีกำหนดตรงนี้นะครับข้อนั้นมันไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับคณะกรรมการชุดนี้มีเอาไว้คิดไม่ได้มีเอาไว้ทำนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับในมาตราที่แปด มาตราที่แปดนะครับ เอาข้อนี้อีกนิดหนึ่งนะครับก็คือตั้งแต่เรื่องของการได้มานะครับการ พัฒนา เรื่องของการได้มาซึ่งคนนะครับก็คือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนการพัฒนานะครับแล้วก็การให้ออกจากความเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน นอกจากนั้นก็เรื่องของรถรามาใช้ก็คือกำหนด การใช้จ่ายงบประมาณรวมถึงการ ใช้การเก็บรักษา อาวุธ นะครับนี่คือกรอบทำให้เราเอาไปจำนะครับไม่ต้องใช้วิธีการต้องจำมากนักหนึ่งก็คือเรื่องคน สองก็คือเรื่องรถรามาใช้เพียงแค่นี้นะครับอำนาจของคณะกรรมการชุดนี้ ต่อไปก็ที่มาตราที่แปดนะครับกองอาสารักษาดินแดนส่วนภูมิภาคประกอบด้วยกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนะครับและกองอาสารักษาดินแดนอำเภอตามชื่อท้องที่ที่ได้ประกาศนะครับ ถ้าส่วน บังคับบัญชาสูงสุดก็เรียกว่ากองบัญชาการนะครับแต่ถ้าในจังหวัดก็คือกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดแล้วก็กองร้อย กองอาสารักษาดินแดนอำเภอนะครับ อันนี้คือในส่วนของโครงสร้าง นะครับตำแหน่งผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ตลอดจนอำนาจการปกครองบังคับบัญชารวมทั้งการกำหนดอัตรากำลังของแต่ละหน่วย ในกองอาสารักษาดินแดน นะครับให้กำหนดโดยกฎกระทรวงเพราะฉะนั้นมาตราที่เก้าก็สามารถที่จะออกข้อสอบได้อีกหนึ่งข้อนะครับถามว่าการ กำหนดตำแหน่งผู้บังคับบัญชา แล้วก็อำนาจในการปกครองนะครับให้ดำเนินการโดยออกเป็นกฎหมายใดคำตอบก็คือออกเป็นกฎกระทรวงนี่ก็ได้ไปอีกหนึ่งข้อ ต่อไปนะครับมาตราที่สิบวินัยและการลงโทษผู้กระทำผิดวินัยของเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสา รักษาดินแดนให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยกองอาสารักษาดินแดน ข้อวินัยและการลงโทษนะครับผู้กระทำความผิดวินัยของเจ้าหน้าที่และ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยกองอาสารักษาดินแดน มาตราที่สิบนะครับถ้าจะพลิกเป็นข้อสอบนะครับตรงนี้พลิกได้เป็นสองข้อ ข้อแรกก็คือนะครับ วินัยกับการลงโทษเนี่ย <coughs> ให้ดำเนินการตามกฎหมายใด ก็ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยวินัยของกองอาสารักษาดินแดน เดี๋ยวก็จะไปเอาวินัยทหารเอาวินัยตำรวจเอาวินัยพลเรือนนะครับ มาหลอกได้ นี่คือหนึ่งคำถามแรก ต่อไปนะครับคำถามที่สอง วินัย นะครับใช้กับใครบ้างหนึ่งใช้กับตัวของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสองใช้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่สังกัดกองอาสารักษาดินแดนด้วย เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับเพียงแค่สิบมาตรานะครับมันสามารถที่จะนำไปใช้ในการออกข้อสอบได้เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับผมก็คงจะเอาไว้สั้นๆเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็มามีเวลาก็มาไล่นะครับให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันต่อนะครับก็ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้แก่กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือถ้าสนใจอยากได้ไฟล์ข้อสอบนะครับก็ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แอดไลน์กันเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้ไฟล์ข้อสอบ อสนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้กับทางไลน์นะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ